ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก เป็นลานกางเต็นท์ที่พวกเราอยากไปกางเต็นท์ใต้ต้นซากุระ ชมวิวเทือกเขามากเลยนะครับ เราวางแผนที่จะไปกางเต็นท์ที่นี่หลายครั้ง แต่ก็ติดธุระตลอด เวลาว่างไม่ตรงกันสักทีในช่วงดอกซากุระบาน ซึ่งช่วงดอกนางพญาเสือโคร่งบาน คือช่วงที่สวยที่สุดของลานกางเต็นท์ที่นี่แล้วนะครับ ครั้งนี้ได้มาสมความตั้งใจ สีชมพูบานฟูรอบพื้นที่ ใจฟูตามดอกไม้เลยครับ เราเดินทางขับรถจากดอยอ่างขาง อำเภอฝาง ไปบ้านเล็กในป่าใหญ่ อำเภอแม่อาย อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกกันครับ ใครอยากดูซากุระสีขาวและสีชมพูที่ไร่ชา 2,000 ก็กลับไปย้อนดูในตอนที่แล้วได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้
ขับทางนี้ก็พยายามใช้เกียร์ต่ำนะครับ ทางชันเนี่ย ขึ้นลงนะ อย่าเบรกเยอะเกินไปนะ ใช้เครื่องยนต์ช่วยเบรก engine ช่วยเบรกด้วยก็จะดี เนี่ยทางคดเคี้ยวอะ เกียร์ต่ำนิดหนึ่ง ทางชันเป็นช่วงๆนะ นี่นะครับ ค่า เข้านะฮะ
เขาบอกว่าให้เอาตั๋วนี้มาคืน
นี่มีค่ามัดจำขยะด้วยนะ100 บาท เอามาคืนแล้วได้เงินคืนนะ100เราขับรถขึ้นมาถึงแล้วนะครับ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ จุดจอดรถตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะ
โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยพื้นที่โครงการนะครับเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของชาวเขา4เผ่า คือเผ่ามูเซอร์ กะเหรี่ยง อาข่า และลีซอซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมาเยี่ยมชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าได้นะครับ ช่วงทางขึ้นเราก็จะผ่านหมู่บ้านชาวเขาชมแปลงเกษตรกรรมไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับและพืชผักเมืองหนาว นาข้าวขั้นบันได หรือจะเลือกซื้อของที่ระลึกจากชนเผ่าชาวเขา เช่นเครื่องเงิน เครื่องจักสาน งานทอผ้า งานแกะสลักไม้เป็นต้นนะครับ และที่นี่นะครับมีลานกางเต็นท์พักแรมที่ระดับความสูง 1,610 เมตร จากระดับน้ำทะเล อีกทั้งยังสามารถมานอนพักแรมในรูปแบบโฮมสเตย์ที่ชาวเขาแต่ละเผ่าได้อีกด้วย ซึ่งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ดอยผ้าห่มปกตั้งอยู่บริเวณตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย ติดกับอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นอัตราค่าเช่านะฮะ อุปกรณ์เครื่องนอนและก็เต็นท์ มีรถเข็นด้วยนะ ยางแบนเลย เดี๋ยวเราเข็นไป อุปกรณ์เราทั้งนั้นนะเช่า จริงๆเราเอามาหมดแล้วเต็นท์เรา พรุ่งนี้เราต้องรีบไปนะเราเลยเช่าเต็นท์อุทยาน ที่กางไว้แล้วนะจะได้ไม่ต้องรีบเก็บ เต็นท์เราก็มีนะอุปกรณ์ครบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารีบไปนะรีบเดินทางออกตั้งแต่เช้าเลยเช่าเต็นท์อุทยานเลยเนี่ย เต็นท์ลายพรางแบบนี้กับเต็นท์สีนะจะได้ไม่ฉุกละหุกนะเวลารีบเดินทาง นี่ของเราหมดเลยนะ แม่หนาวไหม
คนจะหนาว
เป็นไงหวุดหวิด มากางเต็นท์ที่
ค่ะ
โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะดอยผ้าห่มปก
ดู ดูวิวดูวิวดูวิว
นี่ต้นด้านหน้าคือต้นซากุระเมืองไทยนะ เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้เช้า นี่นะครับรายการอาหาร ร้านค้าสวัสดิการอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะฮะมีของขายนะมาม่าน้ำจานช้อน เขียนออเดอร์ ไหนดูดิ นี่มีอุปกรณ์ ของกิน ไข่ลวกก็มีเนี่ย ไข่ลวก10 บาท ขนมของใช้ชาร์จแบตได้20 บาท จิ้มจุ่มก็มีอะไรเลย กะเพราหมูไข่ดาว คะน้าหมู นี่ต้มยำ ต้มยำอะไร ต้มยำทะเล รวม กินเลย
อืม
ร้อนๆนะ
นัวมากแซ่บมาก
<laughs> ชื่นใจ มาจิบน้ำหน้าเต็นท์ นั่งหน้าเต็นท์ เอาเก้าอี้มา ดูดาว บนดิน กับดาวบนท้องฟ้า ดาวสวยมาก วันนี้วันครบรอบแต่งงานของเราวันที่8 มกราคมมานั่งดูดาวหน้าเต็นท์เป็นไง ชอบไหม
ชอบอากาศเย็น
เย็นมาก
ดาวสวย <chuckles>
นี่ดูดิ นั่งจิบเครื่องดื่มกันนะ ตรงเนี้ย แล้วก็ดูดาว นี่ดาวบนดินเนี่ย นี่ดาวบนฟ้า สวยมาก
ช่วงกลางคืนเราก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปเต็นท์รูปดาว และต้นซากุระเมืองไทยตามจุดต่างๆนะครับ วิวสวยงามมาก
โซนนี้เป็นโซนจอดรถนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นกางเต็นท์ ระดับบนระดับล่าง ฮะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ที่จอดรถนะ อันนี้เป็นโซนห้องน้ำหญิง อันนี้ห้องน้ำชายนะ อันนี้ห้องน้ำคนพิการ ห้องน้ำคนพิการมีราวจับนะ กว้างขวาง มีซิงค์ ล้างหน้าล้างมือนะฮะ หรือจะพาชม ผมว่าโอเคดีนะ นี่ห้องน้ำนะฮะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ นี่ ห้องส้วม นี่โถฉี่ อันนี้ก็ห้องอาบน้ำ อาบน้ำ ห้องส้วม1ส้วม2แล้วก็ส้วม3โถฉี่ด้วย ดีดี เป็นไงบ้าง
อยู่ไออุ่นมาหาไออุ่น
ไอ
อันนี้คือของเจ้าหน้าที่เขา
ของเจ้าหน้าที่เขา
เรามาแอบหาไออุ่น
อุ่นจริงตรงนี้เนี่ย โอ้ ไออุ่นนะครับ <laughs> ภายในเต็นท์ก็ไม่ได้แคบนะเต็นท์กว้าง
จริง ไม่แค่เต็นท์ดี จะบอกว่าอะไรนะถุงนอนแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะกว้าง
เนี่ย เนี่ยเต็นท์เรานอนเต็นท์อุทยานนะฮะ สำนักอุทยานแห่งชาติ กว้างดูดิ
เป็นลายพราง
สบาย เต็นท์ลายพรางชมพู่ก็จัดของอยู่ดูดิ
เก็บของ
กว้าง เก็บของเตรียมเดินทางกันต่อนะฮะ เปิดเต็นท์นะฮะ เปิดเต็นท์ด้านหน้าก็เจอต้นซากุระเลยนะ นี่ กับวิวนะฮะ
เรามากางเต็นท์กันอยู่ที่บ้านเล็กในป่าใหญ่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ด้านหลัง เป็นวิวมีดอกพญาเสือโคร่งบานด้วยค่ะสวยงามมากค่ะ
นี่ครับเราพักกันเต็นท์อุทยานนะแม่ พักตรงนี้เราเอาเก้าอี้มาด้วยนะ ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่ ดอยผ้าห่มปก ฝั่งนี้ก็จะเห็นวิว ทะเลหมอกนู่นนะนึกว่าจะไม่มีแต่ละ เดี๋ยวซูมไปให้ดูนะ ยังมีอยู่นะนิดหน่อย คนมากางเต็นท์เยอะเหมือนกันนะ วันธรรมดา ดอกก็บานแล้วประมาณ 60-70% นะ เผลอๆอาจจะ 80 ละ บางต้น นี่ก็จะเป็นอีกโซนนะ โซนล่างนะ ขึ้นมาเข้าทางนี้นะ โซนล่างก็ วิวดอกนางพญาเสือโคร่งเลย ดอกนางพญาเสือโคร่งนะ บานสีชมพูสวยเลย ชมพูสวยเลยฮะ กางเต็นท์รับ นางพญาเสือโคร่งกัน วิวสวยนะดู เห็นเทือกเขาเป็นชั้นๆนะ ทะเลหมอกไม่ได้เยอะนะวันนี้มัน มีบางๆ ตามสันเขา ดอก นางพญาเสือโคร่งบานสวยเลย แม่ออกมายัง
นะ
หนาว
เจ็บตัวเย็นเชียว
อากาศหนาวมากเลย เริ่มเดือด ตรงข้างหน้าที่เราเห็นป่ะ
อืม
จะเป็นเขาเป็นชั้น
อืม
ตรงเนี้ยถ้าบ้านเล็กในป่าใหญ่ถ้ากลางตรงนี้นะโซนนี้ก็จะเห็นทะเลหมอกแต่กลางสเต็ป2ด้านล่างก็จะเป็นด้านหลังเป็น
อืม
ดอกนางพญาเสือโคร่งจริงๆโซนนี้เนี่ยก็มีนางพญาเสือโคร่งนะ แต่เราช่วงเรามาฝั่งนู้นมันสวยกว่า
บานก่อน
บานกว่า แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปศาลาชมวิวอะ เพื่อจะไปดู
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
วิวข้างล่างอะเห็นได้
ไปดูศาลากัน
แต่เรา กินกาแฟกัน
เรานั้นเดินก่อน
เริ่มเดือดแล้วเนี่ย กาแฟดริปมันง่าย ไปต้มน้ำร้อนก็ จบละ ฟังเสียงนกร้องเลย อยู่บนต้นซากุระเลยดินะ ลอม แต่วิวดีจริงๆเลยนะวิว ดีอากาศเย็นสบายสงบดีไม่ไกลจากฝั่งมากนะขึ้นมา ดูสิ
แต่เราต้องมาถึงก่อน6 โมงใช่ไหม
ใช่ก่อนเข้าเขาให้ปิดเนี่ย6 โมงเย็นต้องรีบมาก่อนนะ เมื่อวานก็หมิ่นเหม่มา
สามซองอยู่ประมาณสามซองเมื่อกี้ให้แม่ไปซอง
ในกาแฟดริปง่ายๆฮะ2 ซอง กับ1 ขวด ปิดฝากัน
เดี๋ยว
ได้กาแฟร้อนแล้วไปเดี๋ยวเราไปเดิน ชมวิวกันเถอะ บริเวณศาลาก็มี พระราชกรณียกิจนะช่วงสมัย ราชินีรัชกาลที่ 9 นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ เนี่ยแสง จ้าๆนิดนึง เราก็รอพระอาทิตย์ขึ้นนะ โอ้เป็นดวงกลมเลย ที่ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก
เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ
ตรงนี้เป็นเรือนประทับแรมนะ อันนี้ ซากุระบานเลยนะนี่กางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่นะ นี่ครับอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่นะ นี่ ดอกนางพญาเสือโคร่ง ซากุระเมืองไทยเต็มเลยนะ ลองเซ็นดูนะ โอเค
สวยอยู่ค่ะ
นะดอกซากุระบานสวยนะฮะ ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่นะฮะ เราเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะฮะจากลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วครับ เดินทางกันแล้ว นี่ครับเมื่อวานเรา มีขยะ
ขยะวางตรงนี้เหรอคะ
ได้เงินคืนนะฮะ100 บาท หนาวเย็นดี <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะกลับไปทางอำเภอฝางนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหมอกเต็มเลยฮะ ดูตรงนี้เป็นสวนส้มนะฮะ เราลงมาจากบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ภูลมโลกันต่อเป็นไงพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแม่พร้อมไหม
ดูฝั่งนู้นนี่เขาปลูกดอกไม้อ่ะ
มันก็ดอกไม้ฮะ โอ้ หมอกเต็มเลยฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะสมบุกสมบันมากเลย ลากันไปก่อนนะครับบ้านเล็กในป่าใหญ่แนะนำเลยนะครับใครอยากจะมากางเต็นท์ชมซากุระซากุระก็จะบานปีละครั้งนะครับนางพญาเสือโคร่งสวยๆเต็มเลยนะฮะ
ลานกางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่ อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก เป็นลานกางเต็นท์เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทริปนี้มากับคุณแม่และภรรยา ได้พาคนที่เรารักมาเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ดอกไม้บาน รู้สึกมีความสุขมากครับ กดติดตามและไปเที่ยวด้วยกันนะครับ